สวัสดีเจ้าเพื่อนๆเจ้า ปามาดูตรงฝายนี่ชัดๆนะเจ้าเนาะ เนี่ยจะรถจะจะผ่านได้เหมือนกันนะเจ้าเนี่ย เดี๋ยวปาเพื่อนๆมาดูตรงสะพานนี่นะเจ้าเนาะ นี่นี่สะพานเจ้า สะพาน ภาพอาจจะดำๆหน่อยนะเจ้าเพราะว่า นี่พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้เจ้า มาถ่ายตอนเจ้ามันบ่ค่อยฮ้อนนะเจ้ามันอากาศมันหนาวเย็นๆดีเจ้า มาชมธรรมชาตินะเจ้าเนาะ ธรรมชาติงามๆนะเจ้าเนาะ ป่า เขาลำเนาไพรนะเจ้าน้ำแต่เจ้า นี่ก็สะพาน นี่ก็ฝายเจ้าฝาย ธรรมชาติร่มรื่นเจ้า ชอบเจ้าชอบมาแอวแถวนี้เจ้า นี่ต้นสักเจ้า ต้นสัก นี่พระอาทิตย์ พระอาทิตย์แอบอยู่หลังต้นสัก คลิปนี้มีแต่อีนะเจ้าเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาดูฝายใกล้ๆเจ้าเนาะฝายน้ำล้นนะเจ้าเนาะ ฝายทดน้ำเจ้า ขอบคุณเพื่อนๆนะเจ้าที่รับชมสวัสดีเจ้า